Python ตอน Input และ Output การรับค่าจากคีย์บอร์ดในภาษา Python วิธีการเขียนมีดังนี้ คือ var ชื่อตัวแปรตามด้วยคำสั่ง raw underscore input เครื่องหมายวงเล็บ ภายในเครื่องหมายวงเล็บ มี prompt prompt คือข้อความที่เป็นคำถาม หรือข้อความที่จะบ่งบอกให้ user รู้ว่าต้องทำการใส่ input จากคีย์บอร์ด ยกตัวอย่างเช่น กำหนดตัวแปรชื่อ keyb โดยตัวแปรนี้จะทำการรับค่าจากคีย์บอร์ด โดยจะมีคำถามหรือข้อความขึ้นมาว่า insert from keyboard จากนั้นนำค่าในตัวแปร keyb มาแสดงผลออกทางหน้าจอ ทดสอบด้วยการรัน จะมีข้อความขึ้นว่า insert from keyboard จากนั้นเมื่อเรากด enter จะได้ข้อความว่า input data ตามที่เราพิมพ์ลงไป วิธีการประยุกต์ใช้การ output ด้วยการนำไลบรารีต่างๆ มาใช้งานผสม เช่น การปริ้นค่าพายออกทางหน้าจอโดยใช้ไลบรารีของ math import math จากนั้นใช้คำสั่ง print the value of pi is %.3f %math.pi คือการนำค่า pi มาปริ้นเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทดสอบด้วยการรัน จะได้ค่าพายที่มีค่าทศนิยม 3 ตำแหน่งตามต้องการ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Python ตอน Input and Output